สามีแอบคุยกับคนอื่นไล่เท่าไหร่ก็ไม่ไป มึงก็ไล่มันสิ กูว่ามึงอิดออดมากกว่าไล่เท่าไหร่ก็ไม่ไปเนี่ยกูว่ามึงน่ะแหละเป็นคนอิดออดมึงไม่ได้ไล่จริงจังไปสักทีสิเธออย่ามายุ่งกับฉันเลย ฉันเป็นคนไม่ดีหรอก เธอไปจากฉันสิทำไมเธอไม่ไปล่ะไปสิ ไปสักทีได้ไหมฉันทำใจไม่ได้ที่จะเห็นเธอมีอะไรคนอื่นเธอไปเถอะ มึงไล่อย่างนี้มันคงไปหรอก เป็นนางเอกละครหลังข่าวน้ำเน่าเลย มึงไล่มาไม่จริงจังมันจะไปได้ยังไงมันก็ยังเห็นมึง อะไรอาวรณ์กับมันอยู่ จะเอาอะไรมาไปก่อนจะไปกี่โมง แหมเวลาไล่สะบีดสะบิ้งสะดีดสะดิ้งแล้วเกินมันคงจะไปหรอกแล้วก็มานั่งแบบมันไม่ยอมไปมันไม่ยอมไปกระจริต กระโถนที่ตีปากก็ให้พูดให้มันเข้มแข็งหนักแน่นไม่ได้หรือไงถ้ามึงไล่มันจริงมันก็ต้องไปมันไม่มีหรอกไล่จริงแล้วไม่ไปอ่ะมันไม่น่าด้านอยู่หรอกมีแต่มึงนะพูดจาหล่อแหละ โลเลหลักลอยไม่เอาจริงเอาจัง กระจริต มึงอย่ามาพูดกับกูนะพูดต่อหน้ากูเดี๋ยวกูจะเคลี้ยงกระโถนให้แม้เรามาเป็นแบบไล่แล้วไม่ไปมันมีคนอื่นทำเหมือนแบบว่าสบีสบิ้งแบบผัวไม่ยอมเอาไม่ยอมอาจจะไปมันคงรักเรามาก เพ้อเจ้อ พระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆตรัสรู้เรื่องหลักอริยสัจสี่เหมือนกันใช่ไหมใช่เลยถูกต้อง ถ้าครูตีนักเรียนเพื่อการสั่งสอนได้บุญหรือได้บาปมากกว่ากันครับถ้าตีด้วยความโกรธย่อมได้บาปอยู่แล้ว ถ้าใจมีความอาฆาตแต่ถ้าเขาตีมีเจตนาตีดีจริงๆ ก็ทุกอย่างเป็นไปตามเจตนา วันหนึ่งก็อาจจะมีคนสอนเขาด้วยเจตนาดีด้วยวิธีการแบบนี้เหมือนกัน อาจารย์คนแบบอาจารย์เรียกว่ายึดมั่นถือมั่นเกินไปไหมใครว่าใครทักก็ไม่ได้ ก็ใช่ก็กูก็ยึดมั่นถือมั่นกูก็ยังยึดมั่นถือมั่นอยู่ แล้วทำไมอ่ะ โดยเฉพาะคนประเภทมึงนี่แหละ ก็แค่นั้นเองแล้วคนอย่างมึงน่ะยึดมั่นถือมั่นไหมทำไมมึงต้องมายึดอยู่กับกูอ่ะ มึงไปยึดคนอื่นบ้างก็ได้คือกูงงอ่ะทำไมมึงมายึดแต่กับกูอ่ะมึงไปยึดคนอื่นบ้างไม่ได้เหรอกูถามแค่เนี้ย มึงมาวุ่นวายอะไรกับชีวิตกูมึงไปวุ่นวายกับคนอื่นบ้างไม่ได้เหรอ กูไหว้ล่ะ กับงามๆเบญจคติกับหนึ่งกับสองกับสาม ขอความเมตตาเลิกยุ่งกับชีวิตกูสักทีเถอะ มึงด่ากูว่ากูยึดมั่นถือมั่นเนี่ยแต่มึงเนี่ยเกาะกระโปงกูเลยเนี่ยตอนเนี้ย ไม่ยอมไปไหนเลย สุดๆเลยชีวิตมึงเนี่ยไม่ยอมเดินออกจากชีวิตกูไปทีมึงด่ากูคนอย่างประเภทกูเรียกว่ายึดมั่นถือมั่นแล้วแบบมึงเรียกอะไรวะกูไล่มึงยังหน้าด้านอยู่เนี่ยเรียกว่าอะไรวะไหนตอบกูสิ กูไล่แล้วไล่อีกพยายามให้มึงไปจากชีวิตกูมึงก็ไม่ไป นี่ถ้ากูมีกระจกแปดเหลี่ยมกูว่ามึงจะทนสู้กับกระจกแปดเหลี่ยมกูได้นะถ้ากูมียันกันผีกันปีศาจกูว่ามึงก็จะทำยันกูเผาไปได้กูว่ายันกูนี่จะกระจุยขาดวิ่นได้ด้วยความเฮี้ยนของมึงเนี่ยกูว่า ก่อนมึงด่าอะไรใครมึงดูสันดานตัวเองก่อนเถอะวะจริงๆ หยุดสักทีเถอะ ออกไปสักทีกูขอล่ะ กูไม่ได้ขอให้มึงอยู่เลยอะแต่มึงก็อยู่จังเลยอะกูไม่เข้าใจอยู่ทำไมอะ หน้าด้านอะไรได้มากขนาดนี้กูไม่เข้าใจ โอ้ย มันชื่อการันตี กูขอการันตีความหน้าด้านของมึงเลยนะกูขอการันตีความสารแหนมึงเลยนะตอนเนี้ย การันตีของจริง ผมโดนเพื่อนด่า พ่อแม่แต่ผมทน ไม่ไหวจนต่อยมันจะบาปไหมครับบาปจ้า ผมไม่มีเจตนานั่นแหละเขาเรียกว่ามีเจตนา มึงจะบอกไม่มีเจตนาได้ไงนั่นแหละเรียกเจตนาอย่าใช้คำว่าไม่มีเจตนา คำสาบานจริงไหมไม่จริงอะนะ เป็นฆราวาสนิพพานได้ไหมได้ทำไมจะไม่ได้ล่ะ เราไม่เชื่อเรื่องต่อชะตาแต่แม่เชื่อ แม่ขอตังเราไปทำเราควรทำยังไงดีคะก็ถ้าเขาขอไปต่อชะตาก็ไม่ต้องให้แต่ถ้าขอไปกินข้าวจะให้ ถ้าเขาอยากต่อชะตาไปหาเงินต่อเอง นรกสวรรค์มีจริงไหมมีจริงจ้า ก่อนตายสัญญาว่าจะหากันให้เจอพบหน้าเราจะเจอกันไหมคะ ก็อาจจะเจอคนหนึ่งอาจจะเป็นคนคนหนึ่งอาจจะเป็นหมาก็ได้ไม่แน่ อนิจจังไม่เที่ยงมึงอย่าไปอธิษฐานอะไรแบบนั้น มันไม่ใช่เรื่องแต่ทุกอย่างเป็นไปตามเหตุปัจจัยไม่ได้เกี่ยวกับคำอธิษฐานของมึงแต่มันจะกลายเป็นอกุศลนอนเนื่องในสันดานใจมึงสุดท้ายมึงจะไปเกิดเป็นหมา ไอ้คนอธิษฐานอาจจะเกิดเป็นหมาอีกคนหนึ่งอาจจะเกิดเป็นคน สามเณรถือศีล8ใช่ไหมสามเณรถือศีล10จ้า พุทธองค์ท่านเลิกบำเพ็ญมานั่งปลงวางคลายใต้ต้นโพจนบรรลุแล้วทำไมเราจึงสอนให้ปฏิบัติอ้าวแล้วนั่นไม่ใช่การปฏิบัติเหรอ มึงไม่แหกตาดูเหรอว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยนั่งปฏิบัติอยู่7 วันน่ะ หลังจากบรรลุแล้วยังปฏิบัติต่ออีก7 วันนั่นน่ะพิจารณาใคร่ควรทำนี้อ่ะ นั่นไม่ใช่หลักการปฏิบัติเหรอสอนปฏิบัติถูกต้องแล้วแล้วพระองค์ทรงนั่งสมาธิในการพิจารณาเห็นนะ นั่งอยู่เป็นวันเป็นคืนนะไม่ตรัสรู้ไม่บรรลุจะไม่ลุกออกจากอาสนะบัลลังก์นั้นนะนั่นไม่ใช่การปฏิบัติเหรอ ในคัมภีร์บอกว่าปาอานนท์คือต้นตอของแผ่นดินไหวควรทำพิธีสะกดปาอานนท์ไม่ให้ปาอานนท์ขยับตัวได้ทำเท่านี้ก็จะหยุดแผ่นดินไหวที่เป็นภัยต่อ มนุษย์ชาติได้ทางแก้ต้องสะกดปาอานนท์เท่านั้น หมอมารับอีนี่ไปโรงพยาบาลที เคยปฏิบัติธรรมแล้วพระอาจารย์บอกว่าใช้หลักอานาปานสติอาจารย์มีความเห็นอะไร เอาก็ถูกต้องแล้วไงก็หลักอานาปานสติพระพุทธเจ้าสอนอ่ะ อาจารย์ก็หนูเป็นคนขี้สงสัยเห็นอาจารย์เป็นผู้รู้มากถามแค่นี้ต้องไล่ส่งกันเลยหนูเสียใจโอ้ยดัดจริตตอแหลไปตอแหลไกลๆกูไปไม่ต้องมาตอแหลตรงนี้รำคาญ ดัดจริต ทำตัวอ่อนต่อโลก มึงน่ะมีผัวผ่านมาไม่รู้กี่คน โอ้ยดัดจริตจริงๆทำตัวใสสะอาดไม่เคยผ่านมือชายใด มึงน่ะใช้ตะกร้าล้างน้ำยังไม่พอเลยกูจะบอกให้มึงน่ะต้องเอาไปแกว่งในทะเลน่ะมหาสมุทรน่ะ ถึงจะหายคันได้นะดัดจริต เวลาเราใส่บาตรแล้วเราไม่ได้กรวดน้ำแต่ใช้วิธีตั้งจิตอธิษฐานบุญกุศลจะถึงผู้ล่วงลับไหมได้หมดแหละมันถึงแล้วสำเร็จแล้วที่เจตนา แสดงว่าแสงสว่างจากน้ำมันตะเกียงจะพาเราไปสู่ภพภูมิที่ดีได้ไม่ได้จ้า มึงตายแล้วจ้าจะมาเห็นแสงสว่างอะไรจากตะเกียงก่อน เพอเจอ พระพุทธเจ้าไม่มีพระไตรปิฎกก็บรรจุธรรมได้อ้าวแล้วพระพุทธเจ้าจะมีในพระไตรปิฎกได้ไงในเมื่อพระไตรปิฎกมีได้เพราะมีพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเป็นผู้ค้นพบธรรมนี้พระไตรปิฎกคือการบันทึกธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบ มึงแยกออกเป็นประเด็นประเด็นหน่อย อธิบายภพแรกของเราให้หน่อยครับเกิดมาได้ยังไงอวิชชาจ้า แล้วเขาไว้ใส่น้ำมันตะเกียงทำไมคะเอาไว้จุดธูปไง ท้าวเวสสุวรรณมีในพุทธศาสนาไหมก็มีในตำราก็มีบอกไว้ เป็นเทพเป็นเทวดาที่อยู่บนชั้นจตุมหาราชิกาไง ทำไมศาสนาพุทธไม่มีล้างบาปก็มันล้างไม่ได้ไงเลยไม่มี ถ้ามาล้างได้ก็คงจะมีไปแล้วอะนะ ถ้าชาตินี้เราทำบาปไป 4-5 ครั้งเราจะตกนรกมึงไม่ได้ทำบาปแค่ 4-5 ครั้งเรามึงทำเยอะกว่านั้นเยอะ สามเณรกินอะไรได้ก่อนฉันหลังเที่ยง เหมือนกับพระเลยจ้า ตกปลาบาปไหมบาปจ้า สามารถซื้อของไปร่วมบุญได้ใช่ไหมคะ อาจารย์ช่วงเที่ยง ร่วมบุญที่ไหน ถ้านั่งสมาธิโดยที่ไม่มีอาจารย์คุมอ้าว ถ้ามึงรอแต่อาจารย์คุมแล้วถ้าอาจารย์มึงมีลูกศิษย์สักพันคนมันจะคุมยังไงมึงก็ไม่ต้องนั่งสมาธิเลยว่างั้นเถอะ มึงรอแต่ให้อาจารย์มานั่งคุมมึงนั่งสมาธิชีวิตนี้มึงจะได้นั่งสมาธิกี่โมง อาจารย์ทำยังไงไม่ให้ใช้เงินเกินตัวดีคะห้ามใจไม่ได้สักที มึงก็พิจารณาเห็นโทษเยอะๆดิเวลาที่มึงห้ามใจตัวเองไม่ได้มันมีผลเสียยังไง พิจารณาให้เห็นโทษเยอะๆมึงจะได้มีอุบายเป็นเครื่องออกจากโทษเหล่านั้น เปิดขายเสื้อหน่อยจะใส่วันที่20น่าจะขายได้วันนี้หรือวันพรุ่งนี้หรอมั้ง ขอดูก่อนนะ ต้องให้น้ำพริกมันหมดก่อน ถ้าเราเกิดจากพ่อแม่เราก็บาปตั้งแต่แรกเกิดทำไมเขาไม่ให้เราเกิดจาก โอ่งไม้ไผ่ มึงก็ปัญญาอ่อนนะมึงเกิดจากโอ่งไม้ไผ่ได้เหรอแล้วใครเป็นคนให้มึงเกิดมึงมาเกิดของมึงเองอ่ะ อธิบายมรรคแปดไปฟังในไลฟ์สดไปฟังในช่องแดงจ้าคนตื่นธรรม ตอนอยู่เป็นคนก็อยู่ชดใช้กรรมแล้วทำไมตายไปถึงชดใช้กรรมอีกก็มันยังไม่หมดไง มึงสร้างกรรมวันหนึ่งกี่กรรมก่อน ทุกย่างก้าวทุกการกระทำทางกายวาจาและใจของมึงนั่นเรียกว่าการสร้างกรรม มึงคิดว่ามึงใช้จบในวันนี้ในชาตินี้เหรอ มากมายมหาศาลที่มึงทำนับไหวเหรอนับถ้วนเหรอ ไอ้ซันนี่ AF ถ้ามึงไม่เลิกพิมพ์แบบนี้นะเดี๋ยวมึงจะกระเด็นออกจากช่องกูเดี๋ยวก่อน มึงจะเพ้อเจ้อไปเพ้อเจ้อที่อื่นไป นั่งสมาธิเผลอหลับบาปไหมไม่บาปอะนะ ถ้าแม่ทำผิดต่อลูกแล้วแม่ขอโทษลูกไหมครับ ก็ต้องขอโทษนะการขอโทษเนี่ยขอโทษอะไรก็ได้ขอโทษใครก็ได้ ไม่เกี่ยวกับความฐานะสูงต่ำขอโทษกันได้หมดมันเป็นการทำคืนกันต่อธรรม ครอบครัวแฟนกีดกันไม่ให้เจอกันแต่แฟนผม อยากอยู่ด้วยครับทำยังไง กีดกันไม่ให้เจอกันแต่แฟนอยากอยู่ด้วย มึงก็แยกออกไปอยู่สิ เขากีดกันแต่อยากอยู่ด้วยกันมึงก็แค่แยกออกไปอยู่ที่อื่น พิจารณาตามความเป็นจริงดิมึงจะมานั่งสนใจครอบครัวที่กีดกันมึงเพื่ออะไร เขาไม่เห็นด้วยแต่มึงอยากอยู่กับเขามึงก็แยกตัวออกไปแค่นั้นเอง